สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะตอนนี้วันนี้ตีก็มาอยู่จุดที่อ่า อ่าบ้านโคกไพวันนะคะบ้านโคกไพวันนะคะตำบลลูกคาอำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมินะคะ ก็มาอยู่ที่บ้านคุณแม่ คุณแม่อนง <laughs> คุณแม่อนงนะคะอนงพิลาทองนะคะ ก็มาอยู่ที่สวน การทำเกษตรพอเพียงของบ้านคุณแม่อนงพิลาทองนะคะ ก็วันนี้อันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นหนองปลานะคะ ทุกคนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนองปลานะคะ ข้างหลังนี่ก็จะเป็น อ่า อ่าสวนโกโก้ แล้วก็ตัวที่ร้องแบ้แบ้อยู่ตรงนั้นก็จะเป็นอ่าแบ้หรือว่าแพะนะคะ แบ้หรือว่าแพะนะคะสำหรับบ้านตีเขาเรียกกันว่าแบ้นะคะ แต่ที่นี่เขาอาจจะเรียกกันว่าแพะนะคะ ก็แต่ละท้องที่นะคะ แต่ละท้องที่แต่ละสถานที่อาจจะเรียกชื่อไม่เหมือนกันนะคะ แต่ แต่บ้านตีเขาเรียกว่าแบ้นะคะ ที่นี่ก็อาจจะเรียกว่าแพะนะคะ แพะหรือแบ้ก็เป็นตัวเดียวกันนะคะ นะคะทุกคนก็จะพามาชมนะคะ จะพามาชมเลยนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอกแบ้นะคะ คอกแบ้หรือว่าคอกแพะกันนะคะ ก็มาชมกันเลยนะคะ น้องแบ้นะคะ น้องแพะนะคะ น่ารักมากเลยนะคะนะคะ <laughs> น่ารักมากเขาหิวนะคะเขาหิวนะคะเลยค่ะน่ารักจังเลยนะคะเขากำลังหิวนะคะเขาเรียกกินอยู่นะคะนะคะ น้องน่ารักมากเลยนะคะ ก็อ่าอันนี้ก็จะเป็นคุณแม่อนงนะคะ คุณแม่อนงพิลาทองนะคะ ก็ <laughs> นะคะ นะคะทุกคนนะคะนี่ค่ะ น้องแบ้น่ารักมากเลยนะคะ ก็แกกำลังทำความสะอาดคอกอ่าแบ้อยู่นะคะคอกแพะอยู่นะคะนะคะ แพะตอนนี้ก็อ่าอยู่ประมาณกี่ตัวนะคะ อ่าก็ประมาณแปดตัวนะคะนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ <laughs> ฟังเสียงร้องนะคะ น่ารักมากเลยนะคะนะคะ นะคะ ที่อยู่ของมาค่ะก็เอามา เดี๋ยวมาเลี้ยงได้ประมาณคุณแม่เอามาเลี้ยงได้ประมาณกี่อาทิตย์แล้วคะคุณแม่
สองอาทิตย์ค่ะ
ประมาณสองอาทิตย์แล้วนะคะ นะคะ ก็ก็เลี้ยงง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ ทุกคนนะ
มีอะไรก็ให้มันกินตามท้องถิ่น
นะคะ เนี่ย เขาอยากออกไปเที่ยวแล้วนะคะ <laughs> เขาอยากออกไปเที่ยวแล้ว <laughs> อ่าปกติจะปล่อยไว้แถวๆนี้แต่แต่ว่านะคะ แถวบ้านเรามันมีหมานะคะ หมาก็อาจจะมีการ กลัวหมาจะมากัดด้วยนะคะ อ่าตัวเล็กน่ารักมากเลยค่ะ ตัวเล็กๆน่ารักมากนะคะนะคะ อ่าการทำคอกของแกอ่าของคุณแม่นะคะ นะคะทำความสะอาดอยู่เรื่อยๆนะคะ อ่า นะคะ เนี่ย กำลังสวยเลยนะคะ อ่าตอนนี้ แกกำลังเอ่อคุณแม่กำลังขยายคอกอีกนะคะกำลังทำคอกอีกอยู่นะคะนะคะ กำลังทำคอกขยายคอกออกมาอีกนะคะอ่า ดูน้องเขาหยอกกันนะคะ ดูน้อง <laughs> ดูน้องแพะเขาหยอกกันนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ อ่า น่ารักจริงๆค่ะ <laughs> หยอกกันน่ารักมากเลยนะคะ สีน่ารักน่ารักเลยนะคะ โอ้ตายตกแล้วค่ะ <laughs>
ไปไปไปแล้วเพื่อนไปหาไม่ถึงกินนะ
น่ารักค่ะ ดูเขาเขานะคะ เนี่ย
หืม
<laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ดูดูดูเขาห้าวน่ารักมากเลยนะคะหยอกกัน
แข็งแรงบ่ทันถึงสองเดือนเลยน่ะ
<laughs> หยอกกัน
ยังไม่ถึงสองเดือนเลยน่ะ
โอ้ยังไม่ถึงสองเดือนเลยเหรอคะ อ่าน่ารักมากเลยนะคะ <laughs> อันนี้จะเป็นตัวอันนี้เป็นเป็นแม่หรือเปล่าเนี่ย
อืมแม่น ลูกแฝด
โอ้ดีมากเลยนะออกทีเดียวได้สองตัวเลย อ่า ดูเขาหยอกกันซนมากเลย <laughs> ซนมากเลยนะคะทุกคนนะคะ <laughs> น้องซนน่ารักมากเลย <laughs> ดูดูดูความน่ารักของเขา
มันทำ
เอาเขาออกมาตอนไหนอะ
นะไปไปเข้าไปไป
ดูดูดู เขาอยากออก <laughs>
ไปหากินไป
ดูความน่ารักของเด็กๆโอ้ย <laughs> นะคะดูนะดูเขาหยอกกันนะคะทุกคนนะคะน่ารักมากเลยนะคะ นะคะ เขาหยอกกันน่ารักมากเลยนะคะเด็กๆเขา ค่ะ <laughs>
มันมาสิเที่ยได้
<laughs> ดูเขาหยอกกันน่ารักมากเลยค่ะ
บ่หมายถึงว่า
นะคะอยู่ที่นี่ก็มีอยู่ประมาณแปดตัวนะสองตัวข้างนอกก็ไม่ใช่นะคะมันเป็นน้องหมาของตีเองนะคะนั่นนะ <laughs> อ่า
มันเก็บได้หลายแล้ว
ดูความสวยงามแล้วก็น่ารักของเขานะคะเลี้ยงง่ายๆนะคะเลี้ยงง่ายไม่ยุ่งยากเลยนะคะแค่เอาเอาผักเกษตรหรือนี่ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นใบกล้วยนะคะ ใบกล้วยนะคะนะคะ ค่ะก็วิธีการทำคอกนะคะ ก็ก็ทำกันแบบนี้นะคะทุกคนนะคะก็เป็นโล่งๆนะสบายๆนะคะ อ่าดูค่ะดูเขา ดูความอ่าดูความน่ารักความสนนะคะ ของน้องแบ้นะคะ น้องแพะหรือว่าน้องแบ้นะคะ ค่ะ เขาก็จะไปกินนะคะเวลานั้นเราก็มัดแขนใบกล้วยไว้อย่างนี้นะคะเขาก็จะกินเองเลยนะคะเขาจะแห้นกินเลยนะคะดูน้องแบ้เขาเขาไม่ <laughs> ซนมากๆเลยนะคะทุกคนนะคะดูดูเดี๋ยวก็ตกอีกแล้ว น่ารักมากค่ะเนี่ยโอ้ย เนี่ย ก็สวยนะคะน่ารัก
ก็หนองบัวลำพูว่าทีนี้แถวดอนเกาะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ความน่ารักความอ่ามีความสุขอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งนะคะนะคะ ถ้าได้เลี้ยงเขาแล้วนะคะ ก็ดูน่ารักน่าชังมากเลยนะคะนะคะ อือฮึ ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะเหลือแค่สองตัวโอ๊ย <laughs> ซนมากๆเลยนะคะ ทุกคนนะคะซนมากเลยนะคะ <chuckles> อ่าส่วนนี้ก็จะเป็นอ่าส่วนนี้ก็จะเป็นอ่าที่ใส่อาหารหรือว่าใส่ อาหารให้น้องอ่า น้องแพะของเรานะคะนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่อาหารให้น้องนะคะ นะคะอ่า น้องเขาก็จะป้อนหัวออกมากินแบบนี้นะคะนะคะ น้องเขาน่ารักมากเลยนะคะนะคะ น่ารักจริงๆนะคะ นะคะ น้องน่ารักมากนะคะ <chuckles> นะคะ น้องเขาจะป้อนหัวออกมากินแบบนี้นะคะนะคะ อืม เขาจะร้องแบบนี้เลยนะคะ ดู ดูเจ้าตัวซนสองตัวนั่นนะคะ นะคะดูเจ้าตัวซนสองตัว อ่าทุกคนอาจจะลายตานะคะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าลายตานะคะ ทุกคนนะคะ ตัวนี้จะเจอตัวนี้เจ้าก็จะเป็นแม่เออเป็นแม่ของอ่าเจ้าสองตัวสนๆนั่นนะคะ เจ้าตัวเล็กสองตัวสนๆเนี่ยค่ะตัวนี้จะเป็นแม่ของเขาสองตัวเนี้ค่ะ อ่า เจ้าตัวขาวๆนะ เขาอยากออกไปเที่ยวแล้วนะคะเขาอยากออกไปเที่ยวแล้ว อ่ะก็คลิปนี้ตีก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะทุกคน สวัสดีนะคะ ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก็ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตีนะคะ อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน